Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะช่อง P.pichacha channel อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปเล่น map obby นะคะ ที่มีชื่อตามนี้เลยนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เข้ามาในเกมนะคะ เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนนั่นเองนะคะอ่าคุณครูก็คือคุณครูเป็นสีนะคะทุกคน มีขาเป็นล้อนะอ่าซึ่งวันนี้นะคะ เราเนี่ยไม่อยากจะมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะขี้เกียจเนาะอ่าเราก็เลยมีแผนอันชั่วร้ายนะคะว่าเราเนี่ยจะมาโดดเรียนนะคะอ่าเดี๋ยวเรานะคะ ออกทางประตูนี้ได้ไหม ออกไม่ได้นะคะทุกคนเหมือนกับว่าประตูนี้นะคะล็อกอยู่เนาะอ่าอ่าทุกคนคะตรงนี้นะคะมันมีเหมือนมีลูกศรสีแดงๆนะคะ เราก็เลยลองเปิดดูเนาะก็มีน้ำนะคะออกมาจากเพดานนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้ช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูเป็นหุ่นยนต์นะคะเดินน้ำไม่ได้ฮะเรานะคะเดินออกทางประตูกันเลยอ่าพอเดินออกมานะคะทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้นะ ไฟจะดับแล้วนะคะโอ้ทำยังไงดีคะทุกคนไฟดับแล้วดูเหมือนว่าคุณครูนะคะ จะไม่อยู่ด้านในห้องเรียนแล้วนะคะประตูฝั่งนี้ก็ออกไม่ได้นะคะ มีไม้กั้นอยู่เนาะเราจะทำยังไงดีคะทุกคน เราคงต้องเดินนะคะ ตรงไปนะ เราต้องแข็งแกร่ง <laughs> อ่ะแล้วเราไปกันเลยค่ะ เราต้องสู้ๆนะคะทุกคน ลุยค่ะอ่าเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ มีซ้ายขวาให้เลือก ไม่เลือกแล้วค่ะ เดินตรงอย่างเดียวเลย ตอนนี้นะคะ เราเนี่ยรู้สึกว่าคุณครูได้ตามหลังเรามานะคะ เราก็เลยใช้เทคนิคการจูกนะคะ ที่ไม่มีใครสอนแล้วค่ะ รีบวิ่งมานะคะ วิ่งมาเรื่อยๆเนี่ย เราก็มาเจอกับลูกศรสีแดงเนาะ ตรงนี้นะคะมีท่ออยู่เนาะ แล้วก็รีบวิ่งเข้าท่อมาเลยนะคะอ่าเพื่อนๆเราก็ตามมาเนาะอ่าทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่เอ่อจุดกระโดดตรงนี้แล้วนะคะ มันไม่ใช่โรงเรียนแล้วค่ะทุกคน มันเป็นคล้ายๆกับคุณครูเขาจะทารุณเรา จะฆ่าเราเลยนะคะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเรานะคะ ข้ามเลเซอร์ไปกันเลยอ่าตอนนี้นะคะ เราตกลงมานะคะ อยู่ด้านล่างค่ะทุกคน แล้วเรานะคะเหยียบเอ๋ยเจ้าเหล็กตรงนี้ไปกันเลย อ่าทุกคน คือตอนนี้นะคะ มันมีเครื่องบดเนื้อมนุษย์นะคะ ทุกคน ถ้าเราโดนบดเข้าไปเนี่ย เราอาจจะตัวแตกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องสู้ๆค่ะ เราจะโดนบดไหมเนี่ยทุกคน ไปค่ะ ไป อ่า เราผ่านมาได้อย่างง่ายดายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ พิมพ์บันไดขึ้นมานะคะ เราก็มาเจอกับใบพัดนะคะ อ้าว <laughs> ตายซะงั้น อ่ะ เอาใหม่ค่ะ ฮึด โอเค เข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบพัดนี้คือหมุนแรงมากๆเลยทุกคน น่ากลัวมาก โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ลงไปด้านล่างกันเลย เพื่อนๆเขาวิ่งทำอะไรกันคะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยค่ะ อ้าว ลงมาด้านล่างเนาะ อ่า อ้า <laughs> เราคุณครูนะคะ โผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ เปิดประตูมาซะเสียงดังเลยคุณครู เราเดินตามลูกศรมาเรื่อยๆนะคะ อ่า แล้วเราลงไปที่ปล่องกันเลยค่ะ อ่า ลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราข้ามเจ้าน้ำมีพิษตรงนี้กันก่อนค่ะ โอเค ดูเหมือนว่าเพื่อนๆนะคะ จะมากันไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ มีท่อที่เป็นสนิมอยู่เนาะ อืม แล้วเรากระโดดข้ามกันไปเลย กระโดดมาเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ย มันช่างน่ากลัวผิดปกตินะคะทุกคน เราก็คือเล่นไปใจวิวไปนะ ไม่รู้มันจะมีตัวอะไรออกมาอีกนะคะ โอเค เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตามท่อเลย ถ้าเราตกลงไปนะคะ ก็คือตัวแตกแน่ๆ อ่า เราไปกันเลยค่ะ ปีนขึ้นไปด้านบนเลยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือสีแดงเนาะ เขาเขียนประมาณแบบว่า ด้านล่างเนี้ยมันมีเป็ดที่เป็นเขาเรียกว่าปีศาจอยู่เนาะ อ่า ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเป็ดเหมือนเราใช่ไหม มันน่ากลัวมากเลยทุกคน มันจะรอดไหมคะเนี่ย ว้าย มันตามหลังเรามาแล้วค่ะทุกคน วิ่ง วิ่ง จะ จะรอดไหม จะรอดไหม วิ่งค่ะทุกคน วิ่ง ตอนนี้คือตัวเกร็งไปหมดแล้วนะคะ ไปค่ะ ยังรอดไหม ไป ไป ยังไม่เจอทางออกเลยค่ะทุกคน ยังไม่เจอทางออก ยังไม่เจอทางออก ยังไม่เจอทางออกเลย โอ้ my god น่ากลัวมาก แล้วมันไล่ตามตูดเรามาทุกคน อ้า <laughs> โอ้ทุกคนหัวใจจะวายอีกแล้ว โห เอาใหม่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะต้องรอดนะคะ จะรอดหรือร่วง เราต้องสู้ๆค่ะ ไปค่ะทุกคน ลง โอเค ลงมาแล้วนะคะ เสียงเป็ดก็คือมาแต่ไกลเลยอ่ะทุกคน น่ากลัวมาก โอ้โห ตัวเกร็งอีกแล้วค่ะ ต้องรีบวิ่งนะคะ เราจะวิ่งตามทางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เผื่อเราเนี่ยจะไปเจอกับ นี่ค่ะทุกคนตรงนี้นะ มีท่อค่ะ กระโดด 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 อ้า กระโดดไม่ขึ้นนะคะทุกคน กระโดดไม่ขึ้นค่ะ กระโดดไม่ขึ้น โอ้ทุกคน เจอผีอีกแล้ว ไม่ น่ากลัวมาก เอาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อีกรอบหนึ่งตานี้เราต้องรอดค่ะ เราต้องรอด ไปค่ะ เดินไปค่ะ เดินตามทางไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ปิดมาอีกแล้ว น่ากลัวไปแล้วว่า ไปค่ะทุกคน กระโดดค่ะ วิ่ง กระโดด ไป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  กระโดดค่ะ โอ้ย อ้า สุดยอดค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่รอดอะค่ะ มา สักรอบ ไป โอ้ my god ตอนนี้ดิฉันก็คือต้องรอดนะคะ วิ่งตามทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็ดมันจะโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ เสียงมันอยู่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ โอ้ อ่ะเจอท่อแล้วค่ะทุกคน กระโดดค่ะ กระโดด กระโดด โอ้ ตัวเกร็งแล้ว <laughs> ที่สุดนะคะ เราก็รอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคค่ะ เพื่อนอยู่นิ่งทำไมคะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ โอ้โห กะจะฆ่าเราเลยเหรอคะเนี่ย เหล็กแหลมเชียว มีหวัง ถ้าโดนเหล็กเสียบนี่คือตัวแตกนะคะ โอเค มาแล้วนะคะ เพื่อนก็คือยังยืนค้างอยู่เนาะ มา เดี๋ยวเราไปก่อนเลยค่ะ อ่า เรานะคะก็ต้องกระโดดผ่านเลเซอร์นะคะ อย่างง่ายดาย ไม่มีอะไรง่ายแล้วนะคะ ไม่ใช่ทุกคน ไม่ <laughs> มีอะไรยากนะคะ โอเค ขึ้นบันไดกันเลยค่ะ โอ้โห ทุกคน ต้องหยุดชะงักอะ น่ากลัวมาก เอากับดักหนูมาวางไว้อะ เสียว ตัวเกรง เล่นไปตัวเกรงไปนะคะ ไปค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆเลย โอ้ my god อ่า ด้านหน้านะคะ มีตัวหนังสือสีแดงเนาะ เขียนว่า ไปห้องศิลปะเนาะ มีลูกศรด้วยนะคะ ฝั่งนี้คือห้องศิลปะเนาะ แต่เรานะคะก็ไม่อยากไปห้องศิลปะ ตรงนู้นนะคะ เขาไม่ให้เราไปนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ แต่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 ห้องศิลปะนี่มันแปลกๆแล้วนะคะ หุ่นขยับเองได้ค่ะ สุดยอด อ่า ตรงนี้นะคะ มีลูกศรเนาะ เดี๋ยวเราลงมาด้านล่างเลยค่ะ โอ้โห ทุกคน ฝนตกด้วยนะคะ อ่า เราต้องผ่านเลเซอร์นี้นะคะ ไปอย่างง่ายดายแน่ๆ โอ้ ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยค่ะทุกคน ตุยแล้วนะคะ อ่า ยังไงเราก็ต้องผ่านไปอย่างง่ายดายเนาะ โอเค ผ่านกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ถ้าเราลงไปตรงไหนได้คือดีมากๆ แต่คือเราลงไปไม่ได้นะคะ เพื่อนก็คือยืนค้างอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรานะคะ ลงไปด้านล่างกันเลย ลงมาด้านล่างนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็คือมีตัวหนังสือสีแดงอีกแล้วนะคะ เริ่มหลอนแล้วนะคะ เห็นตัวหนังสือสีแดงทีไร หลอนทุกที ทำไงดีคะทุกคน เราทำเองไม่ได้ เราต้องออกจากโรงเรียนนี้ให้ได้นะคะ เราก็ต้องยอมใจวิ่งมานะ อ่า โอ้ my god มันตามเรามาแล้วค่ะทุกคน ไม่ มันตามเรามาแล้วทุกคน มันตามเรามา มานะ <laughs> โอ้ย เจ้า มันใจจะวายแล้ว เอาใหม่ค่ะ ไป วิ่ง แต่นี้เราจะต้องไม่พลาด เราจะต้องรอด อ่า มันมาแล้วค่ะทุกคน วิ่งอ้อม วิ่งอ้อม สู้ให้ถึงที่สุดค่ะ อ่า วิ่งตาม วิ่ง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  ให้มันตามเรามาติดๆอ่ะ ถ้ารู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันวิ่งไวมากเลยทุกคน อ่า เราเข้าท่อมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ทุกคนหัวใจจะวาย อ่า เราหล่นลงมานะคะ ตรงท่อเนาะ โอเค เดินตามท่อเข้าไปเลยค่ะ อ่า เขาให้เรานะคะ ว่ายน้ำลงไปด้านล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะว่ายน้ำนะคะ ไม่รีรอค่ะ ว่ายน้ำลงไปเลย ว่ายน้ำตามท่อไปเลยนะคะทุกคน โอ้ my god ไปค่ะทุกคน เราจะไปโผล่ที่ไหนก็คือไม่รู้เนาะ น่ากลัว ไปโผล่ที่ไหนไม่รู้ด้วย อ่า ตอนนี้นะคะ เรามาโผล่อยู่ที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนนะคะ โอ้ ว่ายน้ำมาไกลเหมือนกันแล้วเนี่ยทุกคน อ่า ตรงนี้นะคะ มีประตูเนาะ เดี๋ยวเราออกทางประตูกันเลยค่ะ ทุกคนประตูออกไม่ได้นะคะ เราต้องไปหาประตูแถวๆนี้ออกเนาะ เราจะออกได้ปะเนี่ย อ่า ตรงนี้นะคะ ประตูตรงนี้เปิดออกนะ โอ้โห ทุกคน ตรงนี้ เห็นตัวหนังสือสีแดงนะ มันเขียนว่าแบบ คือทางออกจากโรงเรียนก็คือต้องเดินไปฝั่งนู้นนะคะ คือเห็นตัวหนังสือสีแดงทีไรใจหวิวไปถึงตาตุ่ม น่ากลัวมากทุกคน เรา ไปค่ะ ตั้งใจวิ่งไปทุกคน ไป วิ่ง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  เพลงนี้มาแล้วค่ะ อือหือ คุณครูเพชรสีมาแล้วนะคะ น้องเป็ดก็มาอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ รีบ รีบวิ่งค่ะ โอ้ my god ไปค่ะทุกคน โอ้โห my god my god my god เข้ารถค่ะ วิ่งเข้ารถ โอเค ในที่สุดนะคะ เราก็ขึ้นรถมาได้สำเร็จแล้วเนาะ ประตูโรงเรียนก็เปิดออกแล้วนะคะ ฉันจะไม่มาโรงเรียนแห่งนี้อีกแล้วนะคะ อ่า โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เล่นไปคือ ใจวิวไปนะคะ อ่า รถนะคะ จะพาเราไปที่ไหนกันเอ่ย โห ทางข้างหน้าคือแบบมืดมากๆเลยนะคะ เราออกมาจากโรงเรียนก็คือไกลมากๆเลย โอ้ทุกคน ด้านหน้านะ เรารู้สึกว่า อ่า เหมือนเห็นอะไรบางอย่างนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ผ่านด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า สุดยอดเลยค่ะทุกคน ในที่สุดก็คือผ่านแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย